สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆรุ่นนี้นะคะ ลายดอกแก้ว มัดหมี่ลายดอกแก้วนะคะ ก็จะเป็นสีพื้นที่เป็นสีเข้มนะคะ แล้วลวดลายที่เป็นลายดอกแก้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีเข้มๆเลย คุณลูกค้าขาเห็นลายชัดเจน สวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงให้บอกได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ เรามีหลากหลายเฉดสีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีม่วงค่ะ คุณลูกค้าคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ชอบนะคะ ผ้ารุ่นไหนแบบไหนอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้าง ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างบอกเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้คุณลูกค้าคะรวมไปถึงผืนนี้สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าน้ำทะเลนะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ สีเหลือง นะคะแล้วก็สีน้ำเงินด้วย คุณลูกค้าชอบสีไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาท ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าคะถ้าตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณลูกค้าจ๋าวันนี้ค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา สั่งตัดผ้าถุงนะคะ เลือกใช้ผ้าไหมรุ่นนี้นะคะ สั่งตัดตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะจะได้รับสบายค่ะนุ่มมีสบายสวยๆที่เข้าเซตกันกับผ้าถุงแบบนี้มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวจัดทำให้ฟรีเลย เดี๋ยวแถมให้ฟรีหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเขียวสวยๆแบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบสีเขียว คุณลูกค้าก็ capture หน้าจอหรือว่าจดใส่กระดาษไว้ได้นะ จดใส่กระดาษไว้ได้เลยนะคะ ว่าชอบสีเขียวผืนนี้คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะ ผืนนี้สีม่วงค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูสีม่วงด้วยนะ สีม่วงก็สวยเห็นไหมถ้าคุณลูกค้าชอบสีม่วงเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดได้เลยคุณลูกค้าจ๋าดูเสื้อในตู้ก่อนตอนนี้ ดูเสื้อในตู้ก่อนตอนนี้ว่ามีสีอะไรอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะซื้อผ้าไปตัดผ้าถุงเนาะเราจะซื้อผ้าไปตัดผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้านะคะกำลังตัดสินใจนะคะ จะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงให้ ดูเสื้อในตู้ก่อน วันนี้จะใส่เสื้อสีอะไร จะสวมใส่กับเสื้อสีอะไรเลือกได้เลย ผืนนี้สีน้ำตาลจ้ะผืนนี้สีน้ำตาลคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบผืนไหน คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ราคาผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ รวมไปถึงโปรโมชั่นสุดปังคุณลูกค้าขาเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลนะ เดี๋ยวนุ่มแถมนะคะ มีสบายแถมให้ฟรีด้วย มีสบายนะคะ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองก็สวย ผืนนี้สีเหลืองค่ะ สวยไหม มัดหมี่ลายดอกแก้ว มัดหมี่ลายดอกแก้วนะ รุ่นนี้นะคะ เรียกว่ามัดหมี่ลายดอกแก้วนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงอีกหนึ่งผืนสุดท้าย ผืนนี้ก็สวย ผืนนี้แบบเป็นเฉดสีเข้มๆเลยนุ่มชอบ นุ่มหมอเป็นคนชอบสีเข้มๆนะ มันดูแบบสดใสดีนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีกรมนะคะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีกรมสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผ้ารุ่นนี้ ผ้าไหมสวยๆลายดอกแก้ว